คุณผู้ชมครับ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆครับ เมื่อตอนนี้ทาง ทรูมันนี่ เองก็มีการพัฒนาตัวระบบเพิ่มเติมนะครับ ทำให้คนไทยถ้าหากว่าจะเดินทางไปที่ประเทศจีนนั้น สามารถจับจ่ายใช้สอยผ่าน ทรูมันนี่ ได้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากรายงานชิ้นนี้ครับ
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการแข่งขันเอเชียนเกมที่หังโจวที่สาธารณรัฐประชาชนจีนที่กำลังจะเสร็จสิ้นได้ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวไทยหันอยากกลับไปเดินทางท่องเที่ยวที่ประเทศจีนมากขึ้นแต่อย่างที่หลายคนรู้กันว่าการไปเที่ยวจับจ่ายใช้สอยที่จีนนั้นไม่ง่ายคนส่วนใหญ่มักแลกเงินไปและไม่สามารถใช้จ่ายแบบ cashless ได้สะดวกเพราะมีเพียงไม่กี่บาทที่นำไปใช้ได้แต่ล่าสุด ทรูมันนี่ ได้ทำให้การใช้จ่ายที่จีนเป็นไปได้สำหรับทุกคนเพราะ ทรูมันนี่ ได้จับมือกับ Ant Group เปิดให้ผู้ใช้จากไทยสามารถถือแอป ทรูมันนี่ ไปใช้จ่ายที่จีนได้เลยหลายสิบล้านจุดทุกที่ที่มีป้าย Alipay ที่ร้านเล็กร้านใหญ่อย่างร้านแผงขายของริมทางก็สามารถจ่ายได้เพียงแค่ผู้ใช้เติมเงินในบัญชีและเวลาจะจ่ายก็ไปที่ คิว อาร์ กดแท็บ Alipay Plus และเลือกประเทศเงินที่เติมในบัญชีก็จะถูกแปลงค่าเงินเป็นสกุลนั้นๆจ่ายได้ทันทีไม่ต้องแลกเงินหรือกลัวขาดทุนค่าเงินตอนแลกกลับอีกต่อไปนอกจากนี้ ทรูมันนี่ ยังใช้เรทเป็นรายวันทำให้ควบคุมค่าใช้จ่ายง่ายไม่มีค่าธรรมเนียมการจ่ายช่วยให้นักเดินทางไทยไปท่องเที่ยวที่จีนได้อย่างสะดวกสบายใช้ง่ายไม่ต้องจัดการเหรียญเงินทอนนอกจากนี้ยังได้สิทธิพิเศษดีๆจาก Alipay Plus ด้วย ใครที่กำลังวางแผนจะเดินทางไปท่องเที่ยวช่วงปลายปีนี้แต่ยังไม่มีแอป ทรูมันนี่ ก็โหลดได้เพราะนอกจากจีน ทรูมันนี่ ก็รองรับการใช้จ่ายในต่างประเทศแล้วโดยเฉพาะประเทศยอดนิยมของนักท่องเที่ยวไทยอย่างญี่ปุ่นเกาหลีใต้สิงคโปร์มาเลเซียรวมแล้ว สี่สิบ ประเทศทั่วโลก
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ